เปิดตัวหวานใจสาวหล่อ อำพร หญ้าผาไม่โสดแล้ว หลังหย่าขาดจากอดีตสามี หันมาคบหวานใจสาวหล่อ หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแจ็คกี้ อำพร หญ้าผา ได้ประกาศอำลาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่เข่าเรื้อรัง พร้อมกับได้ไปแต่งงานกับอดีตสามี โบสมพร วันประภา ซึ่งเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเดียวกัน จากนั้นได้มีลูกชายหนึ่งคน ได้แก่น้องสิงหา แต่ปัจจุบันเขาได้หย่าขาดกับอดีตสามี และใช้ชีวิตเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ปัจจุบันทางด้านอำพร หญ้าผาได้ฝากลูกชายน้องสิงหาไว้กับคุณตาและคุณยาย หลังเธอต้องเดินทางไปแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองริมินีประเทศอิตาลี โดยต้องบอกเลยว่าทางด้านน้องสิงหานั้นน่ารักและยังมีความสนิทสนมกับคุณแม่เอามากๆ หลังต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว อีกทั้งน้องสิงหานั้นยังสนิทสนมกับเพื่อนๆในทีมของคุณแม่ด้วยเช่นกัน ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทางด้านอำพร หญ้าผานั้นไม่ได้โสดแล้ว ออกมาเปิดตัวหวานใจสาวหล่อ แต่พาราฮัต ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทั้งคู่นั้นหวานกันสุดๆ อีกทั้งทั้งคู่ยังได้ออกมาเปิดใจว่าที่ตกหลุมรักกันนั้นเป็นเพราะเวลาที่ทั้งคู่มีเรื่องทุกข์ใจ ก็พูดคุยกันปรึกษากันจนกลายเป็นความรัก อีกทั้งทางด้านแต่พาราฮัตนั้นยังเข้ากับลูกชายน้องสิงหาได้อย่างดีสุดๆ จะน่ารักขนาดไหนไปชมภาพกันได้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว